แฟนๆทั่วโลกช็อกหนัก นักแสดงชายหลังสังกัดดังติดโควิด-19 ชาวเน็ตช็อกจนติดแฮชแท็ก ล่าสุดขอแจ้งในการว่าในวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา ตะวัน ทิพพงศ์นักแสดงในสังกัด เอ็นเกิดในอาการไอรวมถึงมีไข้อ่อนๆถึงเข้าโรงพยาบาลตรวจหาเชื้อโควิด-19 อีกครั้งเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2564 ในวันที่ 26 เมษายนทางโรงพยาบาลก็แจ้งผลตรวจพบเชื้อโควิด-19 ซึ่งในขณะนี้เหตุไม่มีไข้รวมถึงไม่มีอาการใดเลย แต่กำลังเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อรับเข้าไปรักษาตามอาการที่ถูกต้องทางแพทย์และที่ไทยย้อนแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องในใกล้ชิดช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมารับการตรวจในขณะนี้